สวย เมียขากลางกับขาถ่างเนี่ยมัน เส้นได้บางๆนะ สวย
สำลักเลย
ขากลางๆดิ ขากลางๆละ สุดยอดอะ สุดยอดนะ
Warm up กันก่อนนะคะมาเลยใครทำตามพิมพ์มาใครทำตามพิมพ์มาเลย เบาๆนะเรียกสติกลับมาก่อน
30 วิวอร์มครับ ยกสูงไว้
ใครยกสูงได้ยก
เมียแม่งเป็นคนที่ออกกำลังกายไม่สวยเลยดีๆดิ ยกครับ
จ้า
ยกขากลาง
ได้แล้ว
ถ้าเราไปนี่นะ ดูนะครับดูเมียจ๋า มา
หยีดอีกแล้วอีหัว
เบาๆ
เบาๆ หน้า
โอ้โห
ข้างหน้าข้างขาไปด้านข้างหนึ่ง step นะคะ
นี่คือไม่ได้เมานะครับแต่ว่ามันมีความสุขมาก
หน้า ข้าง หน้าข้างค่ะหนึ่ง step มีนกเขามาจีบกันด้วยแล้วเขามองดูเราอยู่นกสองตัวนะคะ <laughs> บ้านโค้ชเนี่ยนกกับกระรอกเยอะค่ะ
วันนี้เป็น no jumping คือง่ายมากนะครับถ้าเราไปนะเมียจ๋าเดี๋ยวเพลงจบนะเมียจัดไปก่อนนะ
สองข้างละสองหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะ
ข้างสองข้างสองเบิ้ลนะ
สอง หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองอ่ะ
เยี่ยม
สอง อ่ะ ไป ใช้เข่าตีเข่าฝึกไว้ไว้ซ้อมมีผัวค่ะ
ไม่ฟ้องผัวบ้านอื่นไม่ใช่ผัวบ้านนี้
อ่ะ ผัวบ้านเนี่ยมันต้องโดนหนักเลยค่ะ
โอเคเมียจ๋าไปอ่านคอมเมนต์หน่อย ถ้าเราไปนะฮะตามเลยถ้าเราไป
สวัสดีทุกคนเลยใครเข้ามาใหม่นะคะกดแชร์ไปทำตามได้เลยนะคะ
ต่อย
วันนี้ง่ายๆนะคะ warm up สวัสดีขอบคุณค่ะพี่สา คุณตอดคุณตอด
มีใครส่งดาวไหม มีใครส่งดาวไหม
คุณอันซุสนาส่งดาวให้99ด้วยเย้ love you love you ขาดอีก
2,600 ดวง
2,600 ดวง อยากได้แค่ 5,000 ไม่อยากเป็นดาวล้านดวงเอาแค่ 5,000 ขาดอีก 2,600 นะคะขอบคุณผู้อุปการะคุณทุกท่าน
มาถ้าเราไป
ภาพกระตุกเขาบอกกระตุกไหมคะ
มาแล้วจ้ะเมษา
พี่สาส่งให้50ดวงเย้
โอ้โหดีเลย
ภาพกระตุกเหรอคะพิมพ์มาให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเมียไปต่ออ่ะสามีไปพัก
เมียไปข้างหลังก่อน ขอท่านี้กับท่านี้ง่าย เอาเมียขึ้นมายกหัวด้วย โอ้ท่าง่ายๆครับแค่ขยับชีวิตก็เปลี่ยนฮะ
เรียกมา เรียกพลังกลับมาก่อนค่ะ warm up กันก่อน ป้าไปพัก
เอามาถ้าเราไปครับ เขาให้พัก10 วินะจ๊ะเมียจ๋าจังหวะพักเนี่ยคือยืน relax เข้าใจไหมอย่าฟิตไม่รู้จักเวลา ต่อครับ
เริ่ม 2 3 4
หันข้างหน่อย
5 6 7
สวย
8 9
นึกไงใส่ชุดชั้นในมาออกกำลังกายครับรู้จักกาลเทศะไหมฮะ
สวยไหมล่ะ ขึ้นไหมล่ะไอหัว
สวยครับสวย
มันร้อนค่ะวันนี้ ปลายเท้าแตะนะคะ ฮู้ ไป speed เร็วได้ speed ค่ะ
ตอนนี้ภาพชัดไหมถ้าใครภาพชัดนะฮะสัญญาณชัดพิมพ์มานิดนึงนะครับ
ไป 5
คนใหม่กด1นะฮะตอนนี้พี่สาวบอกว่าภาพกระตุกนะครับ
กระตุกไม่กระตุกพิมพ์มาให้หน่อย
มาเปลี่ยนท่าแล้ว
ฮู
หัวทำให้ดู
้
ไปทำให้ดู
ขอไปกินน้ำก่อนทำไปก่อน เตรียมน้ำก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำอยู่ไหนวะ
นี่ ได้แล้ว
5:45แล้วเรียนแล้วลูก
ตามจังหวะเพลง
เขาเรียน5:45
เรียบร้อยถ้าเราไปนะครับง่ายๆขึ้นด้านข้าง
มาไหมไม่เองค่ะนี้ มันใช้ข้อเท้าเยอะ
นี่เมียจะขัดใจผัวทำไมนี่ว่าจะพูดไม่จะพูดเพราะแล้วนะ
ไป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  ขี้เกียจมา
ดูครับเมียแบบเมียแกล้งสามีครับ
ขวาซ้ายขวา เร่ง speed หน่อยค่ะ เร่ง speed หน่อยค่ะ ฮู้
ตอนนี้หัวใจกำลังเต้นพอดีพอดีเลยนะฮะใครมีน้ำเนี่ยหยิบอย่าลืมเอาน้ำด้วยนะ ถ้าเราไปครับสควอตลงล่าง สวย สวยมาก
เป่าปากได้นะคะ
เหงื่อเริ่มออกฮะตอนนี้ใครที่ออกตามจักร แล้เริ่มเปียก
Heart rate ขึ้นแล้วนะ
ท่าละ30 วิเท่านั้น รุ่นนี้เราไม่ออกเยอะนะ ออกขำๆพอ
แอนก้นไปด้านหลังเยอะๆนะตอนย่อ
เอามาท่าเราไปข้างหลังเลยไป ขยับ2
อ่านคอมเมนต์แป๊บ
ไป ฮุก
เสียงชัดนะคะแต่ภาพไม่โอ หรอที่มือถือโค้ดมันชัดเนาะ พี่สาบอกไปแล้วพี่สาส่งมาให้เมื่อกี้ขอบคุณไปแล้วค่ะสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ โอเค
เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปดูภาพให้นะฮะโค้ชทรายมา ถ้าได้แล้วขึ้นนะออกด้านข้าง ช่วยทำท่าให้มันสวยๆหน่อย ภาพชัดเจนฮะถ้าไม่ชัดบอกนะเดี๋ยวจะต้องดูสัญญาณละ
ซ้าย ขวาซ้ายขวา
โอเค
ซ้ายขวา ซ้าย
คุณเบบอกว่าภาพปกตินะคะโอเค
ขวา ซ้าย ขวาขอบคุณค่ะ
คุณยุ้ยยูอินบอกว่านมแลบแล้ว นมแลบ
มันต้องขนาดนั้นไหมอีหัว
<laughs> นมแลบเป็น signature ของเราโอเค
โอ้
พักครับ Active Break ถาม
เบรกนิดนึงจิบน้ำนะ
เป็นไงบ้าง พักเบรกแล้วเป็นไงบ้าง
heart rate ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตอนนี้ขึ้นค่ะ
heart rate ขึ้นไหม ขึ้นไหมโอเค อ่ะเยี่ยม จบไปแล้วหนึ่งยก
โอเค
โอ้โหนี่แบบจังหวะขยับนมเนี่ยเธอไม่กลัวหัวนมมันหลุดออกมาหรือไงเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดหัวนมไม่ใหญ่ โอเค ขอบคุณนะคะทักทายกันก่อนนะคะคุณมานิยุรีขอบคุณค่ะสีแดงแรงลิ้นนะคะจะถูกจะแพงแพงไว้ก่อน
มา ถ้าเราไป
ค่ะ พี่สาจะอยู่บนรถหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในสถานที่อับสัญญาณก็ได้นะคะขอบคุณที่เม้นมาขอบคุณพี่สานะคะขอบคุณน้องเบคุณเบนะคะ
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะทุกคนเลยอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะ วันนี้ไม่ยากจริงๆเรียกสติตัวเองกลับมา
เหงื่อพอซึมแล้วเหงื่อ
heart rate ขึ้นนะ rate ขึ้นเลยแชร์เอาไว้เวลาว่างๆเราไปทำได้นะ ถ้ามันดูไม่ยากแต่มัน burn ได้ดี
โอเคถ้าเราไปครับ ถ้าเราไปไขว้เตะไขว้เตะขึ้นเตะเป็นไหม เตะ สวย
ปึ๊ก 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 เตะค่ะ1 2 3เตะ
สวย
เตะ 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 เตะสูงได้เตะ ปึ๊ก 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 ปึ๊กกระโดดได้กระโดดใครกระโดดไม่ได้ไม่ต้องกระโดด ปึ๊ก ว้าวท่าต่อไปท่าอย่างนี้นะ
มาผัวบ้าง ไปข้างหลัง ถ้าเราไปครับ เมียจ๋าดูผัว เท้าไปข้างหน้ามือไปข้างหน้า
เอาไปด้านหน้าอีกอันนึงไปด้านข้างค่ะ
ได้แล้วขึ้นเลย
หน้าข้าง
ไปขึ้น
หน้าขาไปด้านข้างขาไปด้านหน้าขาไปด้านข้าง
หันข้างหน่อย โอ้โหแม่ สวยทุกสัดส่วนทุกอนู สวยไม่บรรยะบรรยัง สวยไม่เกรงใจผัวก็คือโค้ชเมียนี่แหละ
มันดีด้าอะไรวันนี้
โอ้ยหัวใจเต้นครับ เรียบร้อยมาคราวนี้เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเมื่อกี้เอาซ้ายขึ้นใช่ป่ะคราวนี้
นี่ขวาขึ้น
ขวาขึ้น
ขวาขึ้นซ้ายไปด้านข้างขวาแตะหน้าซ้ายไปด้านข้างค่ะ
มาหัวต้องขึ้นโยกครับ
นกมันมั่งมองเธอใหญ่เลยอะ
มาครับ
นกดูเธอไม่ไปไหนเลย ด้านหน้าด้านข้างค่ะ
อ้าวขึ้นดิ
โอ้ ด้านหน้าขาไปด้านข้างขาแตะไปด้านหน้านะคะด้านข้าง
มีบ้านไหนฮะผัวเมียออกกำลังกายด้วยกันฮะ คอมเมนต์มาได้นะฮะ
ผัวไม่ออกไม่เป็นไรเราทำไป
เรียบร้อย มาถ้าเราไปเหมือนวอลเลย์บอลนะฮะเหมือนวอลเลย์บอลข้างละสอง ขากลางๆ สวย เมียขากลางกับขาถ่างเนี่ยมัน เส้นได้บางๆนะ สวย
สำลักเลย
ขากลางๆดิ ขากลางๆละ สุดยอดอะ สุดยอดนะ โอ้โห ตรงๆสิมือตรงๆ มาถ้าเราไปง่ายละหมุน มาครับทำให้ดู โอ้สวยงามจัดไป
โอ้มันก็เก๋ค่ะ
หมุนเร็วๆหน่อย สวยขอด้าน45 องศาหน่อย สวยงามมาก โอ้โหรู้สึกพอออกชุดนี้แล้วรู้สึก ไม่ค่อยเหนื่อยมากแล้วก็เหงื่อออกฮะ ร่างกายสดชื่น
ค่ะถ้าต่อไป
มาถ้าเราไปเงี้ย
ใครทำสนุกนะวันนี้ไม่ยากแต่ว่า เหงื่อมาเต็มแล้ว
ถ้าเราไปท่านี้
อย่าลืมสนับสนุนนะคะกดไลค์กดแชร์กดดาวให้นะ คุณธันวรัตน์สวัสดีจ้า คุณสุภาษารอจ้าโค้ชทราย รออะไรคะ <laughs> รอของหรือว่า รอทำตามนะคะทำตามได้เลยถ้าใครยังไม่ว่างอยู่ระหว่างเดินทางกลับกดแชร์ไว้นะถึงบ้านค่อยทำหรือวันว่างเราค่อยทำนะคะสวัสดีทุกคนเลยกดแบ่งปันเพื่อนๆนิดนึงนะจะได้สวยสุขภาพดีด้วยกันนะคะคนไทย
โอเค
โอเคขอบคุณทุกคนเลย
เปลี่ยนขา
เดี๋ยวไปช่วยผัวกัน
ข้างขวา
มามีไป
มาขึ้น ขย่มด้วยขย่มขย่ม สุดยอด แขนอย่ากางมาก
เธอเต้นเนี่ยเธอเต้นเนี่ย
แขนอย่ากางมากครับแขนกางมากตลกนะฮะ โหยเมียช่วยครับไม่ค่อยเหนื่อยครับจิบน้ำได้
เตะด้านหน้าด้านหลังค่ะ แต่ลูกแต่ตะกร้อนะคะ แต่ด้านหน้าแต่ด้านหลัง
ข่าวดีครับตอนนี้ผ่านไป13นาที ถ้าเราไปมาหัวนำให้ดู ขึ้นอย่างนี้ เมียทำให้มันเหมือนหน่อย ตั้งใจอยู่ดิ
ฉันชอบนกตัวนี้มากเลยอะ
ได้ยังได้จะได้ขึ้นตั้งใจหน่อย
ได้แล้ว ยก ยก ชก ขาแตะไปด้านข้างค่ะ
ชกเอียงๆด้วยเอียงมาทางซ้ายเยอะๆชกข้ามหัวไป
ชก
over cross ไป สวย แล้วก็สลับข้าง ดูนะ ชกข้ามหัว ชกข้ามหัวไป ได้ยัง
งง
เมื่องงไปอ่านคอมเมนต์ไป ชกข้ามหัว
ได้แล้ว
ได้ขึ้น ชกข้ามหัวไป
โอ้
ข้ามหัวดิ กูบอกให้ข้ามหัว ขอโทษนะฮะเมียจ๋า ข้ามหัวงี้จ้ะ ข้ามหัว มาต่อ
อย่าเยอะเดี๋ยวงง
ไป
โอ๊ย
ท่าต่อไปนะฮะ
พักกินน้ำแป๊บเหนื่อย สวัสดีค่ะคุณลมิตานะคะ
เหมือนจับลูกบอลทุ่ม
มายุรีคุณมายุรีใส่เสื้อใหม่ใช่เลย เสื้อ สมอน้อมค่ะเล่า นางสายเล่านางเลยชอบมาก อินกับเสื้อเล่าเป็นพิเศษนะคะ ขอบคุณคุณวารีนะคะ
โอเคหมดเซต2นะหมดเซต2ใครที่อยู่ด้วยกันหมดเซต2เดี๋ยวกำลังเข้าเซต3โอเคไหมโค้ชสายรู้สึกไงบ้าง2เซตละ โอเคไหม
แล้วเหงื่อเต็มมาเลยนะเหงื่อมาเลย
โอเค โอเคโอเคปิดหน่อย โอเคปิดโอเคดีเฮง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 
มันหาเรื่องจับนมเมียแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราต่อไปนะพักดื่มน้ำกันก่อน
มาถ้าเราไปผัวทำให้ดู
มาละ
ท่า2ได้แล้วแขนมา
ได้ป้าไป
ขึ้นข้าง2เยี่ยม
เตะ เตะ เตะ
ดีครับมีเมียดีผัวไม่เหนื่อย
เตะ เตะ เตะด้านหลัง
ขาในกลางหน่อยสามเหลี่ยมไว้ คนใหม่เข้ามากด1ให้หน่อยนะครับ จากประเทศอะไรดีส่งมาบอกนิดนึง
ซ้าย ขวา ขวา ไป
ถ้าเราไปครับเมียจ๋าขอพักก่อนพักก่อนไปอย่าทำตลกอย่าทำปัญญาอ่อนพักนะฮะ ถ้าเราไป ดึง2ยืนเป็น
พี่แดงสวัสดีค่ะ
ฐานสามเหลี่ยมเอาไว้
สบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีจะถามทำไมออกกันอยู่สองคน
เขารอ คนลาวเขาทักทายอีหัว
อ้าว
ไปอยู่ไหนมา
โอเค
ขวา
ถ้าเราไปครับ ฮึบ ไป ชกข้ามหัวเมียจ๋า รู้จักชกข้ามหัวไหม โอเคข้ามไป overhead cross ไป จัดดิ โอ้ดีครับ วันนี้คนเข้ามาคึกคืน
เกอ
เยี่ยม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 กดไลค์กดแชร์ด้วย
วู้
ดาวดาวดาว
เฮ้ย
ตายแล้ว
อย่าโวยวาย
ตายแล้วพี่แดงให้ดาวอีก50ดวง
พี่แดงขอบคุณมากเลยสุดที่รัก love love
เป็นไงเมียบอกว่าไม่ให้ผัวโวยวายโวยวายแล้วได้ดาวเห็นป่ะ
ไม่เกี่ยวเลยเขาให้ก่อนที่เธอจะโวยวาย
มาถ้าเราไป อ่านคอมเมนต์ ถ้าเราไปนะฮะ sumo squat ลง ผลัก
โอ้ยวันนี้ได้ดาวเยอะเลยขอบคุณนะคะ เรามาสวยด้วยกันนะคะคุณวีนา คุณธันวรัตน์คุณวารีนะคะทักทายยามเย็นนะคะฟ้ามืดแล้วที่นี่เริ่มมืดแล้ว ยังไม่6 โมงเลย6 โมงยัง อ๋ออีก1 นาทีโอเคขอบคุณนะคะอย่าลืมกดแชร์เอาไปทำตามนะคะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไป1
มา
ทำขาเป็นสามเหลี่ยม แนวออกข้างนะ ได้ขึ้น เมียชอบทำขาหนีบอะ ทำขาหนีบมันตลกเข้าใจป่ะ ขึ้นด้านอย่างนั้นน่ะขึ้นด้านข้างอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องไขว้ขาเข้ามาขึ้นตรงๆสวย ขึ้นตรงๆงั้นน่ะสวย เยี่ยมครับ โหยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยหัวใจเต้นแรงครับ ถ้าเราไปหัวนำนะ ถ้าเราไปนะครับ ไปข้างหลังก็ไปข้างๆ
แทงปลาไหล
ด้านหลังด้านข้างเมียดู ด้านหลัง ด้านหลัง เอามาขอสลับข้างเลยจ้ะ ด้านหลังนะด้านหลัง ด้านหลัง
กระเด้ด้านหลังบ้าปะเนี่ย
เมื่อกี้มันไม่หลังเมื่อกี้มันข้าง
ก็ด้านหน้ากับด้านหลังไอ้ด้านข้างกับด้านหลัง
เยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมอย่าเถียงผัวทำไปแล้วจะได้ดีเข้าใจไหม
ต้องเถียงค่ะอีผัวบ้านหน้าเนี่ย
สุดยอดครับจัดไป เดี๋ยวต้องหากรบูชาผัวให้เมียก่อน เมียจะได้รู้ว่าการบูชาผัวเนี่ยมันส่งผลดีต่อชีวิตคู่แค่ไหน
หลัง
หัวใจเต้นแรงใช้ได้เลยอ่ะ
ข้าง หลังข้าง
เปลี่ยนท่านะครับไปข้างหลังแล้วก็ขึ้นมาตีเข่าทำได้ไหม
โอ้
เยี่ยม นี่เลยคาถาบูชาผัว รักผัวต้องหมั่นสวยเดี๋ยวจะซวยผัวไม่เอา รักผัวต้องคอยเฝ้าถึงผัวเมาก็ตามใจรักผัวต้องฝึกฝนผัวเป็นคนชอบของใหม่รักผัวต้องเข้าใจผัวไปไหนอย่าห้ามปาม รักผัวต้องแข็งแรงต้องพลิกแพลง
เพอเจออะไรเนี่ย
ให้วาบหวามรักผัวต้องทุกยามไม่ซักถามให้กวนใจอย่าเถียงอย่าถามทำตามอย่างเดียวเข้าใจไหม
เพอเจอเหรอเพอเจอวะเนี่ย ไปหาเมียในอุดมคติเขาไป
มาเปลี่ยนท่าครับมาไปอ่านคอมเมนต์เลย เตะ เป็นไงล่ะคาถาบูชาผัว ชอบไปแล้วสิ
ไม่มีใครกดไลค์เลย
หัวใจเต็มเลยหัวใจเต็มเลย
ตั้งแต่เธอพูดเนี่ย อ๋อเหรอ
หันหน้ามาหน่อยดิ หันหน้ามาดิ
โอ้โห รองเท้าเบอร์44แล้วนั่นน่ะ
มาถ้าเราไปครับ
โดนน็อกสลบเลยสวัสดีค่ะคุณทองหล่อ คุณทองหล่อทำตามไหม พี่แดงมาแล้ว ปลายเท้านะคะแตะนิ้วปลายเท้าแตะ
เฮ้ยดูตัวเองในกล้องด้วย แว่นเว้นไม่ใส่คอนแทคเลนส์ก็ไม่ใส่เห็นไหมเนี่ย
ทำไมไม่เห็นก็ไม่ได้ตกจอไง
โยกหัวด้วย สุดยอด การออกกำลังกายนี่มันดีจริงๆเลยมันช่วย
ซ้ายซ้าย
ทำให้เรามีความสุข
ขวา
โอเคถ้าเราไป
วู้
ขึ้น overhead ครับ overhead ข้ามหัวเมียจ๋าเมียรักข้ามหัว ขากลางๆฐานสามเหลี่ยม เหมือนตอนขึ้นขาอย่างตรวจภายในอ่ะคางอย่างนั้นอ่ะ
บ้านเธอสิขายางมันไปข้างหน้า
เยี่ยม เหวี่ยงขึ้น ท่านี้เราใช้การเหวี่ยงแขนนะฮะ
เหงื่อออกยิ่งกว่าวิ่งอย่างนั้นนะเนี่ย
เรียบร้อยมาถ้าเราไปเมียเป็นเงี้ยจ้ะมีเต็มตัวนะ
เฮ้ยท่านี้ฉันเอง ไป
ทำให้ได้ก่อน เราค่อยมาซ่ากับผัว ลง position squat ไปครับ สุดยอด โอ้วันนี้เพลงมันมากฮะ โหหัวใจเต้นเร็วดีมากเลยอะ หัวใจเต้นว่ารักเมียรักเมียรักเมีย โอ้โห มาเปลี่ยนท่าครับ ตีเข่าแล้วผลักออกมา ผัวทำให้ดูนะฮะ
สีขาว
ไปอ่านคอมเมนต์ไป ใส่เสื้อไม่รู้จักให้มัน safe นมจะหล่นตลอดเนี่ย
ตบคว่ำเลยเนี่ย เล่นท่ายากอีกแล้ว ขอบคุณคุณลมิตานะคะแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แชร์ให้นะคะเริ่มเลย ใครเข้ามาใหม่กดหนึ่งให้นิดนึงนะคะจะได้ทักทายกันค่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินคนไม่ดุนะคะ รู้จักกันไว้นะคะ
เรียบร้อยครับถ้าเราไปเปลี่ยนข้าง ทำได้ยังเนี่ย
ได้
ทำก็ได้ก็ไม่ทำดิ เยี่ยมครับขึ้นเลย
มา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
มันจะมีสักวันไหมที่แบบเหมือนนมมันปลิ้นออกมาแล้วแบบมันออกมาทั้งยวงแล้วแบบเป็นหัวนมมัน
อย่าโฟกัสที่ท่าออกกำลังกายอีผัวมันโฟกัสแต่นมเนี่ย
โหยเหนื่อยใช้ได้อะ